สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แมนยูเปิดศึกเชลซีนะครับร่วมวงไล่ล่าตัวมิดฟิลด์ซามูไรเสริมทัพแบบไร้ค่าตัว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีสองสโมสรดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวว่าเตรียมเปิดศึกนอกสนามแย่งตัวไดอิชิคามาดะกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ห้องเครื่องเลือดบูชิโดะในวัย 26 ปีอยู่ระหว่างการนับถอยหลังอำลาแฟรงก์เฟิร์ตหลังจากปฏิเสธสัญญาใหม่ซึ่งทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่มีข่าวเริ่มเปิดฉากเจรจากับนักเตะแล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีก็กลายเป็นอีก2ทีมที่จับตาดูสถานการณ์ของคามาดะอย่างใกล้ชิดหลังจากผู้เล่นยังไม่มีการตอบรับข้อเสนอล่วงหน้ากับทางสโมสรใหม่อย่างเป็นทางการ ฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูฟุตบอลชื่อดังกล่าวว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังอยู่ในขั้นตอนการก้าวหน้าและมีการพูดคุยเพื่อเซ็นสัญญากับคามาดะแบบไร้ค่าตัวกันแล้วแต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆอย่างเป็นทางการส่วนสโมสรอังกฤษก็รู้ดีถึงเงื่อนไขต่างๆของเขาเช่นเดียวกันแต่ดอร์ทมุนด์ก็ยังคงเป็นทีมเต็งที่จะเซ็นสัญญากับคามาดะและยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในขั้นตอนนี้ แฟนผีได้เฮนะครับเอริก เทนฮากนายใหญ่แมนยูพังงาดคว้ากุนซือยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกเดือนกุมภาพันธ์ เอริก เทนฮากเจ้านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพังงาดคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนกุมภาพันธ์ เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่3ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพังงาดคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ตอนนี้เอริก เทนฮากทำผลงานไม่แพ้ในศึกพรีเมียร์ลีกทั้ง4นัดในเดือนกุมภาพันธ์โดยเป็นการชนะ3เกมและเสมอ1เกมทำให้คว้ารางวัลนี้เป็นครั้งที่2แล้วหลังจากที่เคยได้มาในครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายนปี 2022 โดยสำหรับปีศาจแดงนะครับปัจจุบันรั้งอันดับที่3ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับด้วยการมี49คะแนนจากการลงเล่นทั้งหมด25นัดตามหลังจากฝูงบินใหญ่อาร์เซนอลอยู่14คะแนนและอันดับที่2เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์อยู่9คะแนนแต่แข่งน้อยกว่าทั้ง2ทีมอยู่1นัดนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเอริก เทนฮากทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยม แมนยูทิ้งอาร์เซนอลบอลปรับราคาแชมป์ยูโรปาลีกเต็ง1แชมป์ยูโรปาลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชิงนี้อาร์เซนอลรั้งเต็ง1แชมป์ยูโรปาลีกหลังโอกาสเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศสดใสนะครับขณะที่ยูเวนตุสนะครับตามมาเป็นเต็ง3วิลเลียมฮิลนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษปรับลดราคาเต็งแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจาก5-2 คือแทง2จ่าย5ไม่รวมทุนลดลงเหลือแค่3-2นะครับแทง2จ่าย3ไม่รวมทุนหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเปิดบ้านถล่มเรอัลเบติส 4-1 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาขณะที่อาร์เซนอลก็ตามมาเป็นทีม2ในราคาที่ 11-4 แทง4จ่าย11ไม่รวมทุนหลังเกมแรกออกไปเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอน 2-2 ขณะที่ยูเวนตุสนะครับรั้งเต็ง3อัตราต่อรองอยู่ที่ 7-1 แทง1จ่าย7ไม่รวมทุนหลังนัดแรกเปิดบ้านชนะไฟบวกได้ 1-0 นะครับ อัตราต่อรองแชมป์ยูโรปาลีกมีดังนี้เต็ง1แมนยู3-2เต็ง2อาร์เซนอล11-4เต็ง3ยูเวนตุส7-1เต็ง4โรม่า17-2เต็ง5เซบีย่า12-1เต็ง6เลเวอร์คูเซ่น16-1เต็ง7อูนิโอนเบอร์ลิน20-1เต็ง8เฟเยนูร์ด20-1เต็ง9ไฟบวก33-1เต็ง9ร่วมเรอัลโซซิดาด33-1เต็ง11สปอร์ติ้งลิสบอน40-1เต็ง12ชัตตาโดเนต66-1เต็ง13เรอัลเบติส100-1เต็ง13ร่วมเฟเนบาเช่100-1เต็ง15ยูเนียนแซงกิรัว150-1และเต็ง16นะครับเฟเรนวารอส500-1นะฮะ คนนี้ใช่เลยเอริกเทนฮากเลือกแล้วนะครับหน้าเป้าที่ต้องการในช่วงซัมเมอร์หน้าเป้าที่ต้องการเอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ได้ล็อกเป้าแฮร์รี่เคนกองหน้าท็อตแนมสเปอร์ให้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ปีศาจแดงนะครับต้องการที่จะคว้ากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพวกเขาก็มีข่าวลือกับ2หัวหอกฟอร์มร้อนแรงได้แก่แฮร์รี่เคนกับวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งของนาโปลีกระนั้นก็ดูว่าหลายสื่อหลายสำนักจะรายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าชื่อของกัปตันทีมชาติอังกฤษแฮร์รี่เคนเป็นตัวเต็งมากที่สุดมันสอดคล้องกับการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวที่ระบุว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ชื่นชอบแฮร์รี่เคนที่กำลังจะหมดสัญญากับสเปอร์เมื่อจบซีซั่น 2023-2024 อย่างมากและล็อกเป้าเขาเป็นตัวแรกที่จะคว้าตัวมาเสริมแกร่ง หลังจากจบฤดูกาลนี้งานนี้โอกาสที่แมนยูจะได้ตัวแฮร์รี่เคนก็มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนื่องจากนักเตะเริ่มรู้สึกผิดหวังกับต้นสังกัดที่ต้องปราศจากแชมป์อีกหนึ่งฤดูกาลแล้วทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่าการอยู่กับทีมต่อไปมีโอกาสที่จะต้องปิดฉากการเป็นนักเตะโดยที่ไม่มีเกียรติประวัติประดับบารมีตอนนี้แฮร์รี่เคนทำมันมาแล้ว 268 ประตูจากการลงเล่น 428 เกมให้กับสเปอร์รวมทั้ง 20 ประตูที่ทำได้ในฤดูกาลนี้โดยก่อนนี้เจ้าตัวพยายามที่จะทิ้งทีมนะฮะเมื่อปี 2021 มาแล้วแต่เดนิเอล เลวีประธานสโมสรขัดขวางไม่ให้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามตอนนี้นักเตะพร้อมแล้วที่จะแยกทางกับสโมสรอีกครั้งหลังกำลังเข้าสู่ช่วง 12 เดือนสุดท้ายของสัญญาปัจจุบัน เอริกเทนฮากเผยนะครับเอริกเซนคืนฟิตทันซีซั่นนี้แน่เอริกเทนฮากนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ออกมายืนยันว่าคริสเตียนเอริกเซนจะสามารถกลับมาลงสนามกับแมนยูในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนขณะที่เจ้าตัวกำลังฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บข้อเท้านะครับคริสเตียนเอริกเซนบาดเจ็บข้อเท้าจากการที่ถูกแอนดี้คาโรกองหน้าของเรดดิ้งเสียบหนักใส่นะฮะในเกมเอฟคัพที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะสโมสรจากเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อเดือนมกราคม คาดการณ์เบื้องต้นของเอริกเซนก็คือจะไม่สามารถลงเล่นได้จนถึงปลายเดือนเมษายนหรือต้นเดือนพฤษภาคมนั่นคือเหมือนว่าจะเป็นช่วง comeback ที่น่าจะเป็นไปได้โดยเอริกเทนฮากกล่าวว่าการพักฟื้นของอดีตกองกลางของสเปอร์และอินเตอร์มิลานกำลังเป็นไปตามแผนแต่ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาให้ได้ก่อนในช่วงพักเบรกทีมชาติสิ้นเดือนนี้ผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นใช่แน่นอนในใหญ่ปีศาจแดงกล่าวตอนนี้ผมบอกถึงความคาดหวังไม่ได้แต่ผมคิดว่าความคืบหน้าของเขาในการฟื้นตัวมันก็โอเค มันเป็นไปตามแผนดังนั้นเราจะได้เห็นเขาอย่างแน่นอนในซีซั่นนี้แต่ไม่ใช่ก่อนช่วงเบรกทีมชาติ แข้งโรม่าเปิดใจหลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของแมนยูในช่วงซัมเมอร์หน้า เปาโล ดิบาล่าครับตัวรุกของโรม่าออกมาพูดถึงข่าวลือเรื่องความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าเขายังโฟกัสอยู่กับการช่วยต้นสังกัดทำผลงานให้ดีที่สุดก่อนที่จะพูดถึงอนาคตในช่วงซัมเมอร์ตามการรายงานจากโกเดคอมสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับกำลังอยู่ในช่วงการทำงานอย่างยอดเยี่ยมหลังจากที่ย้ายมาร่วมงานกับโจเซ่ มูรินโญ่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและกำลังช่วยให้ทีมจัสโอรอซี่มีลุ้นในการคว้าตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอีกด้วย ด้วยฟอร์มอันโดดเด่นของเปาโล ดิบาล่าก็ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรทั้งในอิตาลีและยักษ์ใหญ่จากยุโรปอย่างพรีเมียร์ลีกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยมีข่าวผูกพันตั้งแต่ก่อนที่ย้ายออกจากยูเวนตุสเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยรายงานระบุว่าทีมจากอังกฤษสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้ได้ในราคาที่สุดถูกเพียงแค่12ล้านปอนด์เท่านั้นอย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทางมาก้าสื่อชื่อดังของสเปนว่าแน่นอนเราสามารถคุยเรื่องนี้กันได้หลังจากนี้อนาคตของผมอยู่ที่นี่ผมต้องการช่วยโรม่าไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้และคิดว่าเราสามารถทำได้แน่ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแต่เกมต่อไปก็คือเกมที่สำคัญที่สุดในเวลานี้มันยอดเยี่ยมมากที่ได้ช่วยเหลือทีมเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีในการคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีสโมสรระดับท็อปมากมายเรามีความมั่นใจในการลงเล่นยูโรปาลีกด้วยแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันผมมองว่าจะสามารถช่วยทีมคว้าแชมป์ได้มากมายกว่านี้เปาโล ดิบาล่ากล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 11 มีนาคมนะครับ